วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คนในพื้นที่เทศบาลครับพี่ชื่ออะไรครับ
จุลจักรสุวรรณรัตน์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับพี่
24 ปีครับ
เป็นคนในพื้นที่เทศบาลสำนักขามไหมครับ
ใช่ครับ
ปัญหาที่พบเจอในช่วงนี้ของเทศบาลสำนักขามมีอะไรบ้าง
ถนนทรุดขรุขระครับ ถนนพังเป็นจำนวนมาก แล้วก็รถติดด้วยครับ
ตลอดที่ผ่านมาได้รับการแก้ไขบ้างไหมครับ
ไม่ครับ
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำอะไรบ้างไหมครับตอนนี้
ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเลยครับ
โอเคครับผมครับ
สวัสดีครับกะชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะก็ชื่ออัญญาดาค่ะ
ครับกะอายุกี่ปีแล้วครับ
25 ปีค่ะ
ครับกะเป็นคนในพื้นที่เทศบาลสำนักขามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ผมอยากถามว่าปัญหาที่พบเจอในพื้นที่ช่วงนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือว่าถนนพังทำให้รถสัญจรลำบากค่ะ
ครับตลอดที่ผ่านมาได้รับการแก้ไขอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ได้ร้องเรียนไปแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ตอบกลับอะไรมาเลยค่ะ
ครับ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำอะไรบ้างครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ